พวกนั้นแล้วพวกผู้สาวนุ่มน่ะอย่ามัวเบาแล้วก็โปกมั่วเดิมพอมั่วเดินสูเรื่องส่งขาหลังส่งหาดเพิ่นนำกกขาขาวพากะบ่ห้องการเมืองบ้านชาติทหารไทยก็ให้พากันหันอวยผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยทั้งท่านทกำนันราษฎรทุกท่านตลอดนักศึกษาครูบาเทศเน้นพระคณะผู้ผู้เรียนรู้ผู้มีหูตากว้างเห็นก็ให้ใจตามหันนั่นนานั่นแล้วหันหน้ามา ทางลำฉันขอคารวะใบ วะใบนายท่านผู้เจริญ เมื่อนี้แม่ต้องยุ่นแดนลำพู มาพ่อกันกับหมอแค้นที่รัก รักตั้งแต่มือใด รักเปิดพ่อคลิป หมอแคนอุ้ม แม่ต้องอยู่ในคอมเมนต์ตลอดบอกว่าอีหล่าสุดยอดไปให้ถึงฝัน แม่นี่เป็นคนหักในศิลปะศิลปินการแสดงออกซึ่งเขาเอ่นว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น มักคัก บัดนี้มีโอกาสดีเขาเอิ้นว่าโชคดีมาเจอกัน แมวต้องยนกับล่ำใจแค้นแบบบ่แรงแล้วแม่นบ่นั่ง <laughs> ยาวเลยล่ะบ่ต้องล่ำยาวคักดอกเฮา ขอบใจหลายๆเด้อลูกหลานเด้อ มีโอกาสแม่เชิญไปบ้านแม่นะคะ เอาล่ะฮะนี่อาจารย์สอน หมอลำหมอละวัน หมอลำจงจิตสายลมเย็นล้วนจะเป็นลูกเป็นเต้าแม่ต้องยุ่นแดนลำพูบอดทุกคน เดี๋ยวแม่ไว้จักน้อยแล้ว เสียดายเถ่าก่อนเนาะบ่เป็นหยังสังขารความปรุงแต่ง เถ่าซ้ำนี่มันดีแล้วย่านตะบ่ได้เถ่าประเภทคนแม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาเด้อผู้นี้ลำพอเพิ่นวางคนเฮานี่เฮานี่มามีได้อยู่หลายอย่างรูปร่างบ่โกงบ่โกจะทำได้พอส่วนโอ้งานสิ่งไหนเคยทำโอ้งานสิ่งไหนเคยทำถึงดำก็ไม่เคยจะสน ดำจะผิวของคนถึงจะจนไม่เกี่ยงเรื่องงานโอ้งาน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 เออโอ้งาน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 ของให้งานของเรามีทำของให้งานของเรามีทำดำดำแต่เพียงผิวกาย มุมลืมเมา ลืมเมาผิวดำแจ้งมืออย่าเฝ้าเบาพื้นหมิ่นอาเสียทำรจนาจงสงสารสังทองรจนาจงสงสารสังทองต้องมองด้วยใจลุ่มหลง ใจแสนพะวงแสนพะวงเป็นห่วงรจนาโอ้ตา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 เออโอ้ตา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 รจนานั่งมองเห็นทองรจนานั่งมองเห็นทอง ทองในงอนก็ดำรูปร่างสบา ทั้งไม้พวงมาไหลข้องคอสังทองพวงพวงมาไหลข้องคอสังทอง โอ้ยนั่นนายเบาสำนันเบาสำนันสากอดนอนลุงจุงก่อนหลังว่าผู้ฟังมันยืนเดินไปหนาเดินไปหนาคุณจะมาลำต่อเอาเท่านอสำนี่พอว่างไว้รังก่อนสีหน้านวลแค้นส่วนสั้นนะ นานาง
เอาอีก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 ก่อนนึงเอาอีกก่อนนึง
เอาอีก
พอแล้วแม่เหนื่อย
เอาจงเจ็บ อ่ะมาจน